โอเคครับ ต่อจากวิดีโอที่ สอง ครับ เรากำลังเห็นว่าการที่เรา buy ขึ้นมาแล้วเข้ามาปิดข้างบนเนี่ย เราสามารถสวนได้ไหมคำถามคือ การที่เราจะสวนได้เราก็ตี real segment เพื่อยืนยันตำแหน่ง sell เสร็จแล้วนะครับ เราตี Fibonacci fan เพื่อมา sig zigzag low ปัจจุบันที่สุดนะครับ ก็คือ low ตรงนี้นะครับ เพื่อยืนยันตำแหน่งที่ตลาดจะดีดขึ้น หมายความว่าเมื่อตลาดดีดขึ้นมาเนี่ย เราสามารถ sell ไม้แรกก็คือตอนแท่งเทียนจบครับ แท่งเทียนจบคือราคานี้ไม้แรกนะครับ ไม้ที่ สอง แท่งเทียนขึ้นมาแตะแล้วนะครับ ให้แท่งเทียนจบครับ ก็คือราคานี้เราสามารถ sell สองไม้คำถามคือไม้ที่ สาม ไม้ที่ สี่ sell ตรงไหนครับ เมื่อเรา sell สองไม้ครับ เราอยากเปิดไม้ สาม ไม้ สี่ เพื่อแก้หรือว่าเพื่อตามเพิ่มเติม สิ่งที่เราทำได้คือซูมให้เล็กลง และมองความเป็นจริงของตลาดร่วม เราจะเห็นว่าจุดสูงสุดคืออยู่ตรงนี้นะครับ จุดต่ำสุดคืออยู่ตรงนี้ เราก็ต้องตี Fibonacci Real Segment สูงลง แต่เราต้องเข้าใจนะครับ สิ่งที่มันหลุดไปแล้วนะครับ มันใช้งานไม่ได้ เราก็ต้องลบทิ้งนะ พอลบเสร็จแล้ว เราจะได้จุดที่เราจะดึง Fibonacci fan เข้าไป จับสูงที่สุดไปจุดต่ำที่สุดนะฮะ ที่เป็น low ปัจจุบัน มันจะเห็นตำแหน่งที่ สาม กับตำแหน่งที่ สี่ คำถามคือตำแหน่งที่ สอง เราเปิดสูงกว่าตำแหน่งที่ สาม อย่างนั้นไม่ต้องเปิดตำแหน่งที่ สาม ครับ ตำแหน่งที่ สาม ถูกโยกเข้าไปข้างบนนะครับ คือตำแหน่งนี้นะครับ เมื่อตลาดขึ้นไปแตะนะครับ จบแท่งตรงนี้นะครับ จบแท่งราคานี้ เราสามารถมาซื้อนะครับ sell ตรงนี้ได้อีกไม้หนึ่งนะครับนะฮะพอ sell เสร็จแล้วเราเราได้ทั้งหมดก็คือ สาม ไม้เหมือนกันนะครับ พอ สาม ไม้เหมือนกันนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ครับ ก็คือมันทำ low ตรงนี้ มันทำ low ตรงนี้ สมมุติว่าเราไม่สามารถปิดกำไรตรงนี้ได้นะครับ เราก็ดึง Fibonacci fan เลื่อนลงมา มาต่ำที่สุดคือตรงนี้ครับ มันจะยืนยันคำสั่งว่าราคานี้สามารถขายได้ พอเราขายและมีออเดอร์มากกว่า สาม ออเดอร์ เราก็ต้องรีบเคลียร์ครับ หมายความว่าถ้าบวกลบคูณหารเป็นกำไร ต้องรีบเคลียร์ครับ ความเป็นจริงของตลาดที่ขึ้นไปแตะนะครับ ตามตำแหน่งการขายด้วย Fibonacci fan แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ ตลาดจะร่วงลงมา อย่างนั้นบวกลบคูณหารนะครับ เมื่อเราเปิดไม้ที่ สี่ ตรงนี้นะครับ เปิดไม้ที่ สี่ ตรงนี้เสร็จแล้วนะฮะ และตลาดก็ทำการลงมาพอตลาดลงมาแล้วนะครับ บวกลบคูณหารเป็นกำไรต้องรีบปิดครับ เพราะว่าอะไรครับ หนึ่ง เราเปิดเกิน สาม ไม้ ไม้ที่ สี่ เปิดเพื่อแก้ อย่างนั้นการเข้าไม้ที่ สี่ คือการ overtrade แล้วนะครับ ต้องรีบแก้ให้ได้ เท่าทุนก็ต้องรีบแก้ หรือถ้าเราอยากได้ราคาดีๆ วิธีการแก้ก็คือจับ Fibonacci ตามขึ้นสูงเพื่อหาตำแหน่งการซื้อโดยหลักการ ก็คือการจับตามขึ้นสูงนะครับ เพื่อเช็คว่าราคาไหนเราควรปิดหรือ close all นั่นเอง อันนี้คือการเข้าออเดอร์ตาม Fibonacci อาร์ แอล สาม สำหรับเพื่อนๆท่านใดชอบหรืออยากสนับสนุนให้มีวิดีโอแบบนี้อีก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าอยากให้ทำซีรีส์สอง ซีรีส์สาม หรืออยากให้ทำเพิ่มเติมอีก คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกดคอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมจะกลับมาทำซีรีส์เป็น อี พี ให้เพิ่มเติมครับ